Bitcoin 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 ใครๆก็พูดถึง Bitcoin แล้วจริงๆ รู้ไหมว่า Bitcoin เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาอธิบายที่มาประโยชน์และวิธีในการโอนให้คุณเข้าใจภายใน 2 นาที คุณเบื่อบ้างไหมที่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเวลาไปกดเงินหรือโอนเงินโดยเฉพาะการโอนไปต่างประเทศเนี่ยทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเยอะด้วย ถ้าคุณเบื่อแล้วจะทำยังไงล่ะ ไม่ให้เสียค่าธรรมเนียม มีคนที่เบื่อไม่แพ้คุณครับ เขาใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ โดยในปี 2009 เขาได้คิดค้น Bitcoin ซึ่งเป็นเงินดิจิตอลหรือเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่บนเครือข่ายบล็อกเชน ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าบล็อกเชนคืออะไรหรือทำงานยังไง ลองเช็ควิดีโอนี้ได้ครับ หรือเช็คตามลิงก์ข้างล่างได้ถ้าคุณดูผ่าน Facebook เราสามารถโอน Bitcoin ผ่านทางอินเทอร์เน็ตไปให้ผู้รับได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางหรือธนาคาร มันจึงมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆ สามารถโอนได้ทั่วโลกและรวดเร็ว โดยเสียค่าธรรมเนียมเพียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับวิธีโอนแบบเดิมๆ และสุดท้ายไม่สามารถมีใครมาแทรกแซงบัญชีหรือการโอน Bitcoin ของคุณได้ จึงถือว่าปลอดภัยมากแม้ไม่มีตัวกลาง ที่เป็นแบบนี้เพราะ Bitcoin ทำงานอยู่บนระบบบล็อกเชน ซึ่งพูดสั้นๆ ก็คือถ้าข้อมูลถูกบันทึกลงไปในบล็อกเชนแล้ว มันก็จะยากมากๆที่จะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข เพราะอะไรเหรอ เพราะต้องไปดูคลิปบล็อกเชนภายใน 2 นาทีตามลิงก์นี้เลย แล้วมีที่ไหนบ้างล่ะที่รับ Bitcoin ทุกวันนี้เนี่ยก็มีหลาย ๆ ที่ที่รับ Bitcoin อย่างเช่น Microsoft ก็รับ Bitcoin ครับสำหรับการซื้อเกมหนังหรือแอปผ่านทาง Windows และ Xbox Store อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ย Bitcoin ก็เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว และก็ที่ Brisbane International Airport ซึ่งเป็นหนึ่งใน airport ที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย ก็ได้เปิดรับการชำระเงินด้วย Bitcoin แล้ว และ Amazon ก็ยังมีข่าวอีกว่ากำลังเปลี่ยนระบบมาเพื่อรับ Bitcoin ทีนี้เราก็รู้แล้วว่า Bitcoin ถูกสร้างมาเพื่ออะไรและมีประโยชน์อะไรบ้าง ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไง คอมพิวเตอร์ของแต่ละคนในเครือข่าย Bitcoin จะเรียกว่า Node จะมี Public Key และ Private Key ซึ่ง Public Key ก็เปรียบเสมือนเลขที่บัญชี และ Private Key ก็เสมือนลายนิ้วมือที่มีแค่เราเท่านั้นที่มี ฉะนั้นเวลาโอน Bitcoin ผู้โอนก็จะต้องใช้ Private Key ของตัวเองเพื่อเข้าสู่บัญชี จากนั้นระบุจำนวนเหรียญและโอนไปยัง Public Key ของผู้รับ เมื่อมีการโอน Bitcoin ข้อมูลของผู้โอน ผู้รับ และจำนวนเหรียญที่โอน จะถูกบันทึกลงในบล็อกเชน ซึ่งจะถูกเข้ารหัสด้วยวิธี hash function และประกาศข้อมูลของบล็อกนั้นให้คนทั่วทั้งเครือข่าย แล้วทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยและความถูกต้อง โดยผู้ตรวจที่เรียกว่านักขุด โดยใช้กระบวนการ proof of work ซึ่งเขาทำกันยังไงนั้น รอชมต่อกันในคลิปหน้าครับ เราจะลงวิดีโอสาระดีๆเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแบบนี้ทุกวันศุกร์ทาง facebook.com/bitkubofficial และทาง YouTube Channel ของ Bitkub ได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยครับ บ๊ายบาย